แต่ มองไม่เห็นแล้วว่า มองไม่เห็นแล้วโอ้โหแบบนัวเนียกันมากนัวเนียกันมาก โอ้โหโอ้โหค้างโอ้โหค้าง ค้าง อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ เอทเทม Z นะครับผมกับผมก้องคนเดิมนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Survival นะครับผมนะฮะใน mod โปเกมอนนะครับผมนะฮะหลังจาก part ที่แล้วนะครับนะฮะเราได้พาเจ้าโฮโอนะครับเราได้ craft โฮโอออกมานะครับผมแล้วก็พาไปผจญภัยแล้วก็ไปตามหาไอ้ลูนาร่า ลูนาร่านะครับผมแล้วก็เห็นหลายคนบอกว่าพี่ทำไมไม่ craft ลูนาร่านะครับ craft ไปแล้ว <laughs> ลองไปดูคลิปเก่าๆนะครับผมมันติดอยู่ตรงนั้นนะครับผมนะฮะตัวนี้มันชื่อโฮโอนะครับแต่ว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นนี่ผมไม่รู้ <laughs> แต่ก็มีคนบอกมาอยู่นะครับผมนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่แนะนำกันเข้ามานะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมนะฮะผมได้สัญญากับคุณผู้ชมไว้แล้วนะครับว่าเราจะ craft ตัวที่แพงที่สุดนะครับผมนะฮะผมก็ได้ไปนั่งเก็บเครดิตมาจนแบบ จะว่ายังไงดีล่ะเหนื่อยมากเลย <laughs> นะครับผมได้มา สองหมื่นห้าพัน เครดิตนะครับผมนะฮะเย้ ปรบมือปรบมือนะครับผมนะฮะยังไงก็ขอกำลังใจเป็นการกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะฮะผมทำเพื่อคุณผู้ชมเลยโดยเฉพาะนะครับผมนะฮะโอเคครับผมนะฮะเรามาดูตัวที่แพงที่สุดนะครับตอนนี้มันก็คือนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับผมมันชื่อว่า โซกาลิโอนะครับผมมันไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า นะครับมันเป็นสิงโตสีขาวนะครับผมนะฮะซึ่ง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 ใช้เครดิตนะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมนะฮะเรามีเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับผมใส่เข้าไป นะฮะ แล้วก็กดป้าบ ครับไอเทมนะครับแล้วก็นั่งเฝ้าดูนะครับผมนะฮะโหใส่เข้าไปนี้รู้สึกว่าจะเหลือเครดิตอันเดิมอยู่นะนะครับอ้าว ตอนนี้เหลืออยู่เหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยเหลืออยู่ สามพันห้าร้อย นะครับผมยังพอ craft บางตัวได้นะครับเดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกันนะครับ part นี้ให้เป็นพี่ใหญ่ก่อนนะครับพี่เสือใหญ่ <laughs> ไม่ใช่พี่เสือไม่ใช่สิงโต สิงโตขาวนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับผมนะฮะรีบเอาออกไปก่อนที่มันจะติดบั๊กดีกว่าเนี่ย <laughs> โอเคครับผมนะฮะเราจะไปดูด้านล่างกันเลยนะครับเอาตรงนี้แหละนะครับผมนะฮะพร้อมยังนะครับสามนับถอยหลังสอง หนึ่ง พรึด โอเคเลขเก้าโอ้มาแล้วนะครับผมโอ้ติดด้วยติดด้วยโอ้โหแล้วขามันจมดินอย่างนั้นนะนะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนออกมาก่อนโอ้โหขี่ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวขามันจมดินโอ้ ตัวโคตรใหญ่ โอ้ สวยด้วยนะครับผมนะฮะโอ้โหมันดูด้านหน้านะนะฮะแล้วก็ทำไมเลือดมันเหลือน้อยจังเลย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเติมเลือดให้มันนะครับผมเรามาดูค่า status มันดีกว่านะครับ status เริ่มต้นที่ damage เท่าไหร่ สามร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่มไปดิ อ้าวหมดเลย <laughs> โอเคนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราใช้สูตรก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันตายห่าก่อนนะครับเริ่มมานี่เลือดทำไมมันเหลือน้อยจังเลยนะครับผมอ่าเรามาดูใกล้ๆกันก่อนนะครับผมโอ้โหตามันอยู่ไหนอะ โอ้เท่อะ โอ้โหผมผมไม่ทันภาคนี้นะเป็นการ์ตูนนี่มันมีหรือยังเนี่ย <laughs> ไม่ใช่มันมีแค่เกมนะครับนะโอ้โห โอ้ เราต้องไปยืนตรงหน้าผานี่ใช่เลย เลย <laughs> มันเหมือนไลออนคิงมากเลยนะครับยืนตรงหน้าผาเนี่ยโอ้โห นะฮะโอ้โหยืนตรงยืนยืนตรงนี้ดิอ๋อ โคตรเท่นะครับไปดูนี่มันทำอะไรได้บ้างนะครับราคาตั้งแพงนี่มันทำอะไรได้บ้างคลิกซ้ายตบ คลิกขวาไม่มีซ้ายตบตบได้อย่างเดียวนะครับผมเราไปลองไดโนเสาร์อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวตายไดโนเสาร์ไม่เอา ขอเป็นโปเกมอนก่อนนะครับนะเอาระดับ basic ก่อนนะ เดี๋ยวไปหาตัวที่เราพอ ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวโปเกมอนเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมีอะไรมันกำลังโอ้โหโดดได้ด้วยนะครับตัวนี้ อ่ากำลังลุมลุมนิโดคิง อ้าว นิโดคิงตบตายหมดเลย <laughs> นะฮะเดี๋ยวลองลองตบดิลองลองตัวนี้ดิอันนี้ใช่โปเกมอนเราไหมเนี่ย ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะตบปากเข้าไปตบตูดไปชึงตบตูดมัน ตบโอ้โหโอ้โหตบแรงตบแรงโอ้โห โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว damage damage อ่า damage สามร้อยโป๊ะปะ โอ้โหโอ้โหติดติดให้โอกาสเราตบหน่อย ให้ให้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยจึกกระจึก <laughs> มันติดนะโอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับนะฮะที่ผมบอกว่าต้องใช้สูตรก่อนตอนเริ่มเล่นนี่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันตาย <laughs> เดี๋ยวมันตายนะฮะโอ้โหเก็บมาตั้งแต่เช้ายันเย็นอ๋อตายแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับผมนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า มันจะ ปรับไม่ให้โปเกมอนสามารถจับโปเกมอนได้นะครับเดี๋ยวเราลองไปพิสูจน์กันดีกว่านะครับซึ่ง เราจะว่ายน้ำข้ามไปเลยนะย่อดูอ้าว ทำไมมันว่ายช้าจังอะ <laughs> ว่ายโคตรช้าเลยโอเคครับผมนะฮะตอนนี้เราได้ขึ้นมาบนฝั่งแล้วนะครับข้ามฝั่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับรู้สึกว่าแถวนี้ ไอไอเหลืองช้อนนี่มันจะเยอะเกินไปแล้วนะครับลองสักตั้งไหม จะโดนลุมไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนลุมโดนลุมมาดิมาดิต่อให้ต่อให้ ต่อให้ ไม่รู้แหละต้องเป็นอมตะแต่อมตะนี่ก็สามารถตายได้นะครับถ้าแบบโดนทีเดียว damage ทีเดียวแบบพรวดเดียวนี่คือตายเลยนะครับผมโอเค นะฮะใส่เข้าไปใส่ใส่ damage เราก่อน damage ทำไมมันเพิ่มทีละน้อย <laughs> damage มันน้อยจังเลยเออตบเออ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 ตะคุบเหยื่อครับตะคุบเหยื่อตะตะคุบเหยื่อนะครับไปดูด้านหน้าตะคุบเหยื่อ ตะคุบเหยื่อครับ ตะคุบเหยื่อโอ้โหตายไปหนึ่ง ตะคุบเหยื่อเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิไม่ตายอ่ะไม่ไม่ตายอ่ะตายยังเนี่ยยังไม่ตายอ้าวอ้าว อ้าว มันหนี หนีเฉยเลยโอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปในป่าลึกดีกว่านะครับผมนะฮะรู้สึกว่าเราจะไม่ได้เจอโปเกมอน หน้าตาเก่าๆมานานมากแล้วโอ้ยติดเฮ้ย เฮ้ยติดต้นไม้เฮ้ยบอกแล้วว่าออกไม่ได้ค่อยๆถอย ค่อยๆถอยนะครับ มันไม่มีเอฟเฟกต์อื่นแล้วหรือไงวะเนี่ยนอกจากตีแบบนี้อ่ะโคตรเลยโคตรเลย เฮ้ยมันเดินติดโอ้ยโอ้ยติดอีกแล้วโอ้ย ป่านี่มันเป็นสถานที่ที่อันตรายมากเลย อ่ะตัดต้นไม้ครับ <laughs> มันเป็นโปเกมอนอะไรวะเนี่ยโปเกมอนโปเกมอนไม่รักโลกเลยเฮ้ยทำลายต้นไม้ อ้าว มันตีคาแม็กก็ตียากอีกแต่คาแม็กนี่รู้สึกว่าจะตัวเล็กไปเลยนะครับ เอาดิเอาดิคาแม็กคาแม็กสองทีนอนเลยครับผม อ่าตัวนี้มาช้ำครับ มาช้ำ มาช้ำอ่ะมาเด็ดมาเด็ดมาแชมมาแชมใช่ไหม มาแชมใช่ไหมอ๋อตรงนี้ โอ้ข้างล่างนี้อะไรวะนั่นน่ะโอเอซิส โอ้โหมันแหล่งโปเกมอนเลยหรือไงวะนั่นน่ะเราต้องมาลงไปดูครับ อ้าว <laughs> โดดลงมาเจ็บเองชิบหาย ตรงนั้นมีมีใครไปติดตรงนั้นวะนั่นน่ะ เฮ้ยท่านทำ ไอ้ไดโนเสาร์นะครับผมโอเคโอเคโอเคผมติดบั๊กผมติดบั๊ก เฮ้ยมันไม่ได้เลยนะครับลงจากโปเกมอนไม่ได้นะครับแล้วดูอุ้ยหางมันเป็นอะไรอะ เฮ้ยหางมันแปลกๆหางมันโคตรเท่ นะครับผมโอ้โห โอเคครับนะฮะเดี๋ยวผมจะลองใช้โปเกมอนจับโปเกบอลจับโปเกมอนดูนะครับว่าไม่รู้ว่าเขาแก้ใหม่หรือยังนะเดี๋ยวก่อนอื่นต้อง ออกเข้าใหม่ก่อนอ่าโอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะลองใช้นะครับโปเกบอลนะครับว่ามันยังจะจับโปเกมอนได้ไหมเผื่อเราไปเจอตัวโหดๆเนี่ยนะครับเราจะได้ไม่ได้ลองนะครับเอาโซโลแลกก่อนแล้วกันนะครับลองลองนี้ลองนี้ นะฮะ ป๊าบ ไง <laughs> ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมโอ้โหผมผมใช้ถูกลูกไหม <laughs> น่าจะถูกแล้วนะ อ่าไม่ได้นะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวลอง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 ทุกตัวลองทุกตัว อ่ะผมโยนไม่ถูกเลยวะ นะฮะอาจจะ เจ้าของมอดเขาอาจจะปรับออกนะครับว่าไม่สามารถใช้โปเกบอลได้นะครับ เออ <laughs> โยนไปมั่วๆเลย นี่แน่โอ้โหไม่ติดด้วยนะครับผมแม่โอเคนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเจ้าโซกาลิโอเนี่ยไปลุยต่อนะฮะอ่ามาแล้วข้าจะจัดการทุกตัวในนี้ข้าคือเจ้าแห่งหน้าผา <laughs> ข้าคือ Lion King Lion King Lion King เหรอเจ้าอาชาเจ้าอาชาเจ้าต้องการจะชิงความเป็นใหญ่จากข้าเหรอรู้ไหมว่าข้าเป็นอมตะ <laughs> เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหมัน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 ขวิดรัวๆมันขวิดรัวๆทำไมเรามันตบเบาจังอะโอ้โหมันตบทีละโอ้โหโคตรโคตรเยอะอะแต่เราตบมันทีละสองร้อยครับมันมันตบโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ตีง่ายนะครับแต่ตีเบามากเลยนะครับไม่เหมือนไอ้โปเกมอนในตำนานตัวอื่นๆนะ เอ้ยนี่แน่นี่แน่เจ้าอาชาเจ้าอาชาเจ้าต้องการอะไรกับข้า ข้านี่แหละใหญ่ที่สุดในโลกโปเกมอนเนี่ย <laughs> ข้าคือเจ้าป่า โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกไหมนะฮะ นะแต่ตอนนี้ต้องโค่นต้นไม้ตัวนี้ก่อน <laughs> โค่นออกให้หมดนะฮะเกะกะลูกตานะครับอ่ามันจะได้เดินง่ายๆหน่อย นะฮะโอ้โห นะฮะตัดไม้ทำลายป่านี่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับ อ่า นะครับเข้ามาในนี้นี่มีอะไรวะเนี่ยทำไมมันมืดจังอะ มันมีแต่ต้นไม้ใบหญ้า เราตัวใหญ่เราไม่ควรเข้ามาในช่องแคบเดี๋ยวติด <laughs> เข้ามาทำไมเนี่ยโอเคครับจะหลุดออกแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะออกนอกออกโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงอ่ะ นั่นไง เรียบร้อย เรียบร้อยไหมคุณผู้ชมเรียบร้อยไหมเราพยายามเราต้องมีความพยายามในการอ้า ติดลง ลงลงละลงละต่อยต้นไม้ออก ต่อยต้นไม้ออกให้ลูกก่อน <laughs> มันเหมือนแบบจะพาช้างไปเดินป่าแล้วแบบต้องตัดต้นไม้ออกให้ให้ช้างเดิน อ่ะตามพ่อมาถ้างั้น อ่ะตามมา ตาม ตามมาสิเออนึกว่าจะไม่ตามซะละนะครับอ่าเรามาที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเป็นแอ่งน้ำนะครับแล้วก็มีไอชอนอีกอะ ขอไม่เอาได้ไหม ไม่อยากสู้มันแล้วอ่ะนี่ฮะ เจอแต่ไอชอนทุก part เลยอ่าตอนนั้นมีอะไรวะเนี่ย มีอีวุย อีวุยร่างอะไรเนี่ยใช่อีวุยไม่ใช่ละใช่ร่างของอีวุยไหมเนี่ยจัดการมันนะฮะโอ้โหมันชื่ออะไรเนี่ยตัวนี้บอกชื่อด้วยนะครับอ่าเหยียบไปทีนึงอ่า ควิดมันเออ เออ เออโอ้โหมันเท่มากเลยนะนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูหน้าตัวเองไม่เอาโอ้โหมัน โอ้โหดูจากข้างล่างนี่มันไม่มีอะไรสวยไปกว่านี้อีกแล้วนะครับโอเคตามพ่อมานะโอ้จิงจอกเก้าหางครับผมไอ้โปเกมอนตัวนี้เอ้ยมันกำลังมันกำลังรังแก มันกำลังรังแกอุสบงเราต้องไปช่วยอุสบงครับอุสบงเพ่นป่าแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอุสบงอุสบงไม่อยู่แล้วเอาเอาคนละตัวไอ้ตัวไอ้ตัวนี้โดนไอ้ตัวนี้โดนไอ้มันไล่อุสบงไปแล้วอุสบงโอ้โหอุสบงไม่ไม่อ้าวอุสบงตายเลยครับผมนะฮะกลายเป็นผักในน้ำเลย <laughs> เฮ้ยโอ้โหมันมันหาเรื่องเรานะครับผมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะครับผมนะฮะไลออนคิงเรา <laughs> ไลออนคิงเราโอ้โหเอาแล้วนะครับผมนะเอาดิเอาดิเรียบร้อยนะครับผมนะฮะใครจะมาสู้ข้าข้าคือ ราชาเจ้าป่าเนี่ยนะฮะ อ๋อที่นี่คือภูเขาอะไรเนี่ย นะฮะมีอะไรอยู่บนนี้ไหมเนี่ย มีโปเกมอนในตำนานไหมเอ่ยโอ้โห <laughs> โดดทีนี่มีเจ็บนะฮะโอ้นั่นไงเมกาลิซาดอนนะครับผมมันจับได้ไหมเนี่ยอยากได้นะ เฮ้ยโคตรอยากได้อ่ะ โอ้โห มันบินไปนู่นแล้วอ่ะแต่มัน เดี๋ยวขอลองอีกทีได้ไหมอ่ะเดี๋ยวขอลองโปเกมอนก่อนนะครับ มามามา ลองโปเกมอนเอ้า มันจะจับไอ้ตัวนี้อ่ะโอเคจัดการมันไปลูกจัดการมันมันชอบหาเรื่องเราแล้วก็มันทำร้ายโปเกมอนเราหลายตัวแล้วจัดการมันอือหือโคตรเกลียดโคตรเกลียดนะครับโอ้โหมีหลอดมีหลอดให้ดูด้วยนะครับปัง ปังเข้าไป ปังเข้าไปอีกทีนึงปังเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ ยังได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราลองลองไปใช้โปเกมอนก่อนนะ ใจจริงก็อยากจับนะ นะฮะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงหลายคนบอกว่าทำไมพี่ไม่จับพี่ก็อยากจับเหมือนกันนะครับ อ่ามาแล้วครับผม อ่าอ่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจับได้รีบเก็บเลยอุ้ยจับได้เฉยโอเค เย้เราได้เมกาลิซาดอนมาแล้วนะครับก็แสดงว่าไอ้ที่อยู่ตรงน้ำตรงสีดำตอนนั้นน่ะมันก็สามารถจับได้ดิใช่ไหม โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองนะ ลองก่อนลองก่อนลองก่อนนี่ครับเลขเก้าปึ๊บ ลองดิปึ๊บ อ้า โคตรเท่โอ้โหขี่ได้ไหม ขี่ขี่ขอเป็นขี่นะตัวนี้น่าจะเป็นขี่นะครับ ฮึบ ฮึบโอ้ พ่นไฟ ว้าอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อันนี้ชนต่อยธรรมดานะครับกด C คลิกขวา โอ้โหพ่นไฟ อย่างโหดนะครับผมโอ้โห นะฮะโอเคลงก่อนลูกนะครับวันนี้เป็น part ของโซกาลิโอ <laughs> เกือบพูดว่าลูคาริโอแล้ว <laughs> วันนี้เป็น part ของโซกาลิโอนะครับเดี๋ยวต้องค่อยพาลิซาดอนไป ไปจับลิซาดอนสีดำอีกตัวหนึ่งนะครับใน part หน้าแล้วกันเฮ้ยเจออีกตัวแล้วว้ายไม่ต้องไปไกลจับจับอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นโหตัวนี้หางไฟสีม่วง หางไฟสีม่วงด้วย เจ้าลงมาเจ้าจงลงมาสู้กับข้าข้านี่แหละโอ้โหตัวนี้โอ้ยไม่จับไว้ไม่ติดนะ ต้องติดสิ ลงมาลงมาเราต้องรอจังหวะที่มันกำลังจะบินลงมาครับ โอ้ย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 ทำไมมันระเบิดก่อนอ่ะจับเอ้ยไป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 อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีต้องจับแกให้ได้ปึ๊บติดไหมโอ้โหเลยเลยมันจะบินหนีแล้วมันจะบินหนีแล้วเฮ้ยโดนไหมไม่โดนไม่โดนไอ้บ้าเฮ้ยมันลงมาแล้วครับตอนนี้เฮ้ยมันลงมาแล้ว เอาไปเอามันเลยเลยแกะเลยทำไมมันลอยไปอย่างนั้นอ่ะ เจ้าต้องเจ้าต้องสู้กับข้าโอเคโอ้จับได้โอเคโอเคจับเก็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 บเดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันหล่นลงหินโอเค เย้ได้สองสีเลยวันนี้นะครับผมนะฮะโอ้โหเดี๋ยวค่อยไปรีวิวใน part หน้าๆนะครับผมนะฮะ โหวันนี้โชคดีมากเลยนะครับรู้ว่าตรงนี้มันเป็นภูเขาของมันวะเนี่ยใช่ไหม <laughs> นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างก่อนดีกว่านะครับโหมี โห ไดโนเสาร์สองตัวไอ้เจ้าตัวนี้มันชื่ออะไรวะมันดูชื่อไม่ได้โอ้ยมันมาต่อยเราแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็นเฮ้ยโอ้ยโอ้โหมันโหดยังไง คนนั้นโอ้โหไอ้ตัวนี้มีไฟลุกอีกแล้วเฮ้ยโอ้โหแต่ติดติดติดต้นไม้ติดต้นไม้อุ้ยตายตายตายโอ้โหแบบอมตะแบบนี้ก็ตายได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า เพราะว่าถ้าแบบ โอ้ยตาย ตายโอ้เราต้องเรียกออกมาช่วยแล้วแบบนี้นะครับสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนะครับลิซาดอนนะครับสองตัวเลยที่เราจับมาได้นะ โอเค อย่าตายนะ อ่าแล้วก็สีดำครับ สีดำครับผม อ่าโอเค จัดการมันโอ้โห โอ้โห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 โอเคโอ้โหแต่ไฟสีฟ้านี่สวยมากเลยนะโอ้โหโอ้โหโซกาลิโอเราถึงไหนละถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้วโอ้โหโอ้ยติดโอ้โหอ้าว บั๊กเหรอไม่เอาดิไม่เอาดิไม่ติดไม่ติดโอเคครับยังได้อยู่แต่ มองไม่เห็นแล้วว่า มองไม่เห็นแล้วโอ้โหแบบนัวเนียกันมากนัวเนียกันมาก โอ้โหโอ้โหค้างโอ้โหค้าง ค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังได้อยู่ได้อยู่ขอขึ้นขี่ได้ไหม ขอขึ้นขี่ได้ไหม ขอขึ้นขี่สักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งขออยากขึ้นขี่ลิซาดอนลิซาดอน ลิซาดอนเมกาเมกาลิซดอน ขอตัวหนึ่งโอ้โหตอนนี้นิโดคิงตายไปแล้วอ้าว ตายหมดเลยครับผมโอ้โห เจอวรานุภาพของลิซาดอนนะครับนี่ไงมันเขียนไว้แล้วนี่ไง ชาลิซาร์ด X นะครับเป็นสีดำนะครับแล้วก็ชาลิซาร์ด Y นะครับเมกาชาลิซาร์ด X Y นะครับผมโอ้โห ละเอียดมากเลยนะครับผมถือว่าจัดว่าแจ่มนะ นะฮะโอเคกลับเข้าโปเกมอนก่อนนะอ่าอ่าอ่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะโซกาลิโอ <laughs> นี่แกวิ่งบนลู่วิ่งเรื่อยเนี่ยฮะ <laughs> มันติดต้นไม้ครับมันมาไม่ได้ <laughs> นี่ออกกำลังกายเป็นลู่วิ่งเลยใช่ไหมอ่ะวิ่ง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 เข้าไปวิ่งเข้าไป <laughs> โคตรตลกเลย อ่ะโอเคครับผมนะฮะ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะฮะก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าสวยดีนะครับสำหรับโซกาลิโอนะครับผมนะฮะไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อมันถูกหรือเปล่าก็ชอบนะ นะครับการดีไซน์ของโปเกมอนสมัยใหม่ๆเนี่ยเป็นต้องบอกว่าสมัยใหม่ด้วย <laughs> ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็เท่นะเท่นะครับมันออกแนวคลาสสิกนิดนึงนะฮะก็สำหรับคนแก่ๆอย่างผมคนหนึ่งนะครับที่ดูโปเกมอนแค่ภาคแรกแล้วก็ภาคสอง <laughs> นะครับผมนะฮะยังไงก็ภาคภาคใหม่ๆนี่ที่บางตัวผมพูดชื่อผิดหรือว่าอาจจะไม่รู้จักนะครับก็ดีใจครับที่คุณผู้ชมนะครับคอมเมนต์มาบอกอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้นะครับว่าตัวนี้ชื่ออย่างนี้นะครับผมเนี่ยถือว่าเป็นการได้ความรู้ใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ให้คุณผู้ชมนะฮะได้ร่วมสนุกด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวก่อนนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ตรงนี้ หรือกลมๆด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อกดแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดและคลิปเก่าแนะนำนะครับผม บ๊ายบายจ้า